ตื่นแต่ตี 4 จ้า เพื่อที่จะมาขึ้นเครื่อง
โอเค
ขับรถดีๆ นะ
บาย
บาย
บายดีๆ
รักพี่หรอกนะ
มื้อนี้ก็กลับยโสไปลงอุบลอีกแล้วจ้า แต่ว่าไปคนเดียวจ้า แล้วก็นี่เลยเป็นการเช็คอินโหลดกระเป๋าแบบใหม่ มนก็บ่เคยเห็นเนาะ เฮาสามารถโหลดกระเป๋าผ่านเครื่องนี้ได้เลย ดีดีจ้า ก็คือว่าตอนแรกก็เฮ็ดบ่เป็น เลยให้เอื้อยพนักงานเพิ่นมาเฮ็ดให้ แล้วเฮาก็ย่างไปขึ้นเครื่องแบบชิลๆ แล้วก็ง่วงนอนจ้า ผ่านร้านขนมแซนด์วิช บักฝรั่งเพิ่นมักกินหลายจ้า ก็เลยคึดฮอดเพิ่น แต่ว่าเทื่อนี้เฮาก็ขึ้นรถทัวร์ไปขึ้นเครื่องบินอีกเทื่อหนึ่งจ้า ก็คือว่าเป็นรถชัตเทิลบัสของอันสนามบินนั่นล่ะจ้า บรรยากาศก็จะเป็นเหงาๆ แบบนี้ เพราะว่าฝนตกจ้า แล้วก็ขึ้นเครื่องเตรียมตัวออกเดินทางได้จ้า พอฮอดแม่กับพ่อก็มาฮับคือเก่าจ้า พามาแวะกินก๋วยจั๊บ แล้วก็ไข่กระทะของอุบลแซ่บหลาย ต่อด้วยการที่มาฮอดยโสก็มากินร้านกาแฟที่อ้ายฝรั่งเพิ่นมักจ้า ร้านวาซินี่จ้า คุณนายเพิ่นก็ย่างใส่หมวกบานเพอเวอร์เพอเวอร์มาอยู่ ให้เพิ่นลองซิมโคบูเทื่อแรกจ้า เพิ่นมักแฮงจ้า รสชาติแซ่บ เอา ส่องหยังแม่ แล้วเฮาก็จะกลับบ้านไปเพื่อที่จะไปถ่ายคลิป แล้วก็สร้างกิจกรรมให้ผู้ชมเบิ่งคลิปต่อไปจ้า